เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สร้างบ้านหนึ่ง บ้านพวกเขามีลูกเยอะที่ดินก็มีตั้งเยอะแยะไม่สร้างบ้านตอนนี้หลังจากนี้จะไปมีเวลาว่างที่ไหนกันละฤดูหนาวก็สร้างไม่ได้อีกคุณพ่อเจ้ากล่าว คุณแม่เจ้าไม่ได้พูดอะไรเมื่อมองดูบ้านตัวเองที่ทั้งเก่าและดูทรุดโทรมจึงถอนหายใจออกมา เมื่อไรตระกูลเจ้าของพวกเขาถึงจะสร้างบ้านได้นะ ตอนนี้เจ้าเหวินเทาในสภาพเปลือยท่อนบนกำลังขึ้นคานบ้านกับพวกชายหนุ่มอีก สามสี่ คนทุกคนพร้อมใจกันตะโกนจากนั้นก็ออกแรงพร้อมกัน ในที่สุดก็ติดตั้งคานจนเสร็จ พี่ใหญ่เย่ที่อยู่ด้านล่างจุดประทัดขวัดแขนครั้นเสียงประทัดดังขึ้นปังๆพี่ใหญ่เย่จึงคลี่ยิ้มออกมา การสร้างบ้านใหม่ไม่เพียงต้องจุดประทัดแต่ยังต้องมีงานเลี้ยงด้วย ตอนนี้อากาศไม่หนาวแล้วงานเลี้ยงจึงถูกจัดภายในลานบ้าน ไม้กระดานหลายแผ่นต่อเข้าด้วยกันกลายเป็นโต๊ะเก้าอี้ม้านั่งยาวหลายตัวถูกวางไว้อย่างดีเนื้อและผักที่ถูกจัดใส่จานเล็กถูกยกมาเสิร์ฟแล้วถูกรินลงในชามสีขาวใบใหญ่งานเลี้ยงราคาประหยัดหนึ่งมื้อได้เริ่มขึ้นแล้ว เจ้าเหวินเทาเองก็หิวแล้วเช่นกันเขาตักเนื้อไก่ชิ้นใหญ่ขึ้นมารับประทานหนึ่งชิ้น เขาไม่ได้ดื่มเหล้าเพราะตอนบ่ายยังต้องไปส่งของรับประทานเนื้อให้มากหน่อยก็พอแล้ว พี่ใหญ่เย่ทักทายแขกรอบหนึ่งจากนั้นก็นั่งข้างๆเจ้าเหวินเทายกถ้วยข้าวขึ้นมาพลางพุ้ยข้าวเข้าปาก พี่ใหญ่ทำไมพี่ไม่ดื่มล่ะเจ้าเหวินเทาเอ่ยถามเขาจำได้ว่าพี่ใหญ่ของภรรยาคอแข็งใช้ได้ ตอนบ่ายฉันยังต้องไปขนอิฐอีกดื่มเยอะคงเสียงานแย่พี่ใหญ่เย่กล่าวฉันยังไดหญ้าในแปลงข้าวฟ่างรอบแรกไม่เสร็จเลยรอบสองก็จะเริ่มอีกแล้ว ผมจะบอกอะไรให้นะพี่ปลูกข้าวฟ่างให้น้อยๆหน่อยพืชชนิดนี้จัดการยุ่งยากจะตายไปต้องดูแลรอบแล้วรอบเล่าเจ้าเหวินเทาคีบกับข้าวพลางกล่าว ฉันสู้นายไม่ได้หรอก ฉันมีลูกเป็นขยงยังไงก็ต้องกินข้าวไม่ปลูกข้าวฟ่างแล้วจะเอาอะไรกินพี่ใหญ่เย่พูดติดตลก คนในพื้นที่ต่างก็กินข้าวเป็นอาหารหลักบะหมี่เป็นอาหารเสริมส่วนข้าวโพดและข้าวฟ่างนานๆครั้งถึงจะได้รับประทานนิดหน่อย เดิมทีเจ้าเหวินเทาอยากพูดว่าปลูกข้าวโพดไปขายแล้วซื้อข้าวมาแทนก็สิ้นเรื่องแล้วแต่มาคิดๆดูแล้วพี่ใหญ่เย่ก็ไม่ต่างอะไรกับพี่รองของเขาเพราะเป็นคนซื่อสัตย์ทั้งคู่ไม่มีทางเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดจึงไม่ได้พูดอะไรอีก พี่ใหญ่เย่กลับพูดความในใจของเขาออกมาฉันรู้ว่านายจะพูดอะไร จะบอกให้ฉันปลูกข้าวโพดกับดอกทานตะวันแล้วเก็บไปขายในฤดูใบไม้ร่วงเพื่อเอาเงินไปซื้อข้าวสินะแต่นี่ฉันสร้างบ้านแล้วอิฐก็ซื้อก่อนค่อยจ่ายทีหลังถึงฤดูใบไม้ร่วงก็ต้องเอาเงินไปจ่ายเขาจะมีเงินเหลือไปซื้อข้าวได้ยังไง เจ้าเหวินเทาชะงักรีบถามว่าพี่ใหญ่พี่บอกว่าพี่ซื้ออิฐมาก่อนแล้วจ่ายที่หลังเหรอ ถ้าไม่ค้างจ่ายจะไปมีเงินสดที่ไหนกันล่ะมีเงินค่าเม็ดพันธุ์ตั้งหลายสิบหมู่แล้วยังมีค่ารถเล็กค่าสัตว์เลี้ยงอีกเงินในบ้านก็เกือบหมดเกลี้ยงแล้วพี่ใหญ่เย่พูดด้วยสีหน้าราวกับมีแรงกดดันมหาศาล ตอนนี้แยกบ้านกันแล้วแรงกดดันก็ต้องมากอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไม่ว่าจะเรื่องอะไรพวกเขาสองสามีภรรยาก็ต้องตัดการด้วยตนเอง เจ้าเหวินเทาได้ยินคำพูดนี้ของพี่ใหญ่ของภรรยาก็กลับรู้สึกมีความสุขพี่ใหญ่พี่ทำได้ดีจริงๆทำไมฉันถึงคิดไม่ถึงเนี่ย คิดไม่ถึงอะไรพี่ใหญ่เย่มองเขาด้วยความหดหู่การแบกรับหนี้สินมากมายขนาดนี้ทำให้เขากังวลแทบตายอยู่แล้วอีกฝ่ายยังบอกว่าทำได้ดีจริงๆอีกน้องเขยคนนี้ไม่เอาไหนเลยจริงๆซื้ออิฐก่อนแล้วค่อยจ่ายไงเจ้าเหวินเทากล่าว เรื่องการสร้างบ้านอาจพูดได้ว่าเป็นสิ่งที่เจ้าเหวินเทาหมกมุ่นมากที่สุดเขาขยันหาเงินขนาดฤดูหนาวก็ยังไม่หยุดพักแบบนี้ก็เพื่ออะไรกันล่ะ ก็เพื่อสร้างบ้านในปีนี้ไง เดิมทีการตื่นเช้ากลับดึกก็ทำให้เขาสร้างบ้านได้หนึ่งหลังแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วเพราะเงินส่วนใหญ่เขาให้เย่หมิงเป่ยพี่สามของภรรยาคนนี้ไปเกือบหมด แต่เจ้าเหวินเทาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรื่องนี้เพราะถ้ามาคิดดูจริงๆแล้วเขาต่างหากล่ะที่ได้เปรียบรถคันนั้นซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยหยวนถือว่าไม่ได้แพงเลย อีกอย่างตอนนี้รถคันนี้ก็เป็นของเขาการพึ่งพารถคันนี้ในช่วงนี้ก็ทำให้เขาได้เงินกลับมาส่วนหนึ่งแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องสร้างบ้านนับว่าเรื่องนั้นยังห่างไกลอีกมากโขแต่เจ้าเหวินเทาอยากสร้างบ้านจริงๆดังนั้นเขาเองก็เป็นกังวล แต่ไม่คิดเลยว่าการสร้างบ้านจะสามารถค้างชำระได้ด้วยเรื่องนี้ถือเป็นลู่ทางที่ดีจริงๆพี่ใหญ่เย่เองก็คิดได้แล้วเขามองน้องเขยพลางกล่าว นายจะค้างชำระค่าอิฐเพื่อสร้างบ้าน ใช่พี่ใหญ่อีกเดี๋ยวผมจะไปกับพี่ด้วยผมเองก็อยากไปดูเหมือนกันเจ้าเหวินเทากล่าว นายต้องไปส่งของไม่ใช่เหรอพี่ใหญ่เย่ถาม ไม่เสียเวลาหรอกครับเจ้าเหวินเทายกถ้วยขึ้นมาแล้วรีบพุยข้าวใส่ปากอย่างรวดเร็ว เขามองบ้านใหม่ที่พี่ใหญ่เย่สร้างขึ้นมาแม้ว่าจะเป็นแค่โครงสี่เหลี่ยมที่ขึ้นคานแล้วแต่เขาก็ยังอิจฉามากอยู่ดีถ้าเป็นไปได้เขาก็จะสร้างหนึ่งหลังเช่นกัน จากความสามารถในการหาเงินของตนเองในตอนนี้การติดหนี้แค่นั้นไม่ได้ทำให้เขารู้สึกกลัวแม้แต่น้อย พี่ใหญ่เย่เองก็ไม่ได้พูดอะไร ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังรับประทานอาหารคุณแม่เย่ก็ถือเนื้อไก่มาเพิ่มให้พวกเขาอีกหนึ่งจาน แม่พอแล้วครับเจ้าเหวินเทารีบกล่าว กินเนื้อให้เยอะหน่อยเหนื่อยมาครึ่งค่อนวันแล้วคุณแม่เย่ไม่ได้เดินจากไปในทันทีแต่ถามลูกเขยว่าลูกได้คุยโทรศัพท์กับพี่สามหรือยัง เจ้าเหวินเทาทราบดีว่าแม่ยายของเขายังเป็นกังวลจึงกล่าวว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับผมคุยกับพี่สามเมื่อสองวันก่อนแล้วพี่เขาบอกว่าสบายดีพี่สะใภ้สามของผมก็สบายดีเหมือนกันแถมยังไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วด้วย เด็กในท้องร่างกายแข็งแรงดีตอนนี้พี่สามกำลังรับช่วงดูแลโรงงานผลิตเสื้อผ้าของพี่สะใภ้สามอยู่ คุณแม่เย่กล่าวด้วยรอยยิ้มเขาดูแลโรงงานผลิตเสื้อผ้าของมินมินเป็นด้วยเหรอ ทำเป็นแน่นอนครับพี่สามมีความสามารถดีขนาดนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วเจ้าเหวินเทามีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งกล่าวว่ารอกลับมาครั้งหน้าพี่สามต้องทำให้แม่ตกตะลึงแน่นอนคงได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยล่ะครับ การเดินทางไปเมืองหลวงย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว คุณแม่เย่แย้มยิ้ม พี่ใหญ่เย่เองก็กล่าวว่าแม่เมืองหลวงต้องดีกว่าฝั่งนี้ของเราอยู่แล้วแม่อย่ากังวลเลย คุณแม่เย่นั่งลงเมื่อกี้พวกลูกคุยอะไรกันเหรอ แม่เมื่อกี้ผมบอกกับพี่ใหญ่ไปแล้วว่าอีกเดี๋ยวจะไปโรงงานอิฐด้วย ผมอยากซื้ออิฐแบบซื้อก่อนแล้วค่อยจ่ายทีหลังสักหน่อยจะเอากลับไปสร้างบ้านเจ้าเหวินเทากล่าวกับคุณแม่เย่ พี่ใหญ่เย่เองก็หันมองแม่เขาหวังว่าแม่จะพูดโน้มน้าวสักสองสามคำ เขาไม่เห็นด้วยที่เจ้าเหวินเทาจะสร้างบ้านในตอนนี้เพราะได้ยินมาว่าเขาให้เงินเกือบทั้งหมดกับเจ้าสามไปแล้วเพื่อซื้อรถของเจ้าสามนี่ถือเป็นช่วงเวลาที่เขายากจนและไม่มีอะไรเลยแต่ยังคิดจะสร้างบ้านอีกสร้างบ้านไม่ได้ใช้แค่อิฐสักหน่อย คุณแม่เย่ชะงักไปครู่หนึ่ง นางถามลูกเขยว่าเหวินเทาลูกคิดจะสร้างบ้านปีนี้เหรอ เจ้าเหวินเทาพยักหน้าตอนที่แยกบ้านผมก็คิดไว้แล้วว่าจะสร้างบ้านปีนี้แถมตอนนี้ภรรยาก็ท้องพอดีคงได้คลอดตอนช่วงฤดูหนาวบ้านนั่นหนาวเกินไปผมก็เลยคิดว่าจะสร้างบ้านใหม่แล้วติดตั้งเครื่องทำความร้อนลูกที่คลอดออกมาก็จะได้อยู่บ้านใหม่เลย คุณแม่เย่รู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมาก นางย่อมเห็นด้วยจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่างั้นลูกก็สร้างเถอะมีเรื่องยากลำบากอะไรก็บอกอย่ามองว่าพี่ใหญ่กับพี่รองของลูกต่างก็สร้างบ้านกันแล้วพวกเรามีญาติเยอะถ้าลูกติดขัดอะไรแม่จะคอยสนับสนุนลูกเอง ในฐานะของแม่ยายคุณแม่เย่แสดงออกอย่างใจกว้างว่าจะสนับสนุนถึงอย่างไรคนที่ได้ผลประโยชน์ของเรื่องนี้ก็คือลูกสาวและหลานของนางไม่ใช่เหรอ เจ้าเหวินเทากล่าวด้วยรอยยิ้มแม่ไม่ต้องเป็นกังวลถ้าขาดเหลืออะไรผมต้องหน้าหนาถ่อมาหาถึงบ้านแน่นอน คุณแม่เย่ยิ้ม พี่ใหญ่เย่เห็นว่าแม่เห็นด้วยเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะปกติเรื่องที่แม่เห็นดีเห็นงามแล้วจะไม่มีปัญหาอะไร ช่วงบ่ายเจ้าเหวินเทาจึงได้เดินทางมาที่โรงงานอิฐพร้อมกับพี่ใหญ่เย่ แค่ถามก็สามารถซื้ออิฐแบบค้างชำระได้แล้วโดยอิฐหนึ่งก้อนราคาสองเฟิน เจ้าเหวินเทาคำนวณมาแล้วว่าเขาใช้อิฐแค่โครงสี่ด้านและส่วนขอบของหน้าต่างถ้าเป็นบ้านขนาดสามห้องก็ไม่ได้ใช้อิฐมากมายอะไร แต่เมื่อคิดว่าจะรับพ่อกับแม่มาอยู่ด้วยรวมถึงลูกที่เพิ่มเข้ามาบ้านขนาดสามห้องก็นับว่ายังน้อยไปหน่อยสุดท้ายจึงตัดสินใจเป็นสี่ห้อง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ